เราเกิดมาเป็นชะนีเราก็ต้องอยากร้องคู่กับผู้ชาย
ผู้ชายวัยไหนอ่ะ
วัยไหนก็ได้
เอากลางคนหรือกลาง
กลางเก่ากลางใหม่
จะรีบไปไหน
ไวๆจะไปไหน
หนูอยากลองกับคุณนายปนัดดาค่ะ เพราะว่าเพลงดาวกระดาษของเขาทำให้หนูเป็นตุ๊ดถึงทุกวันนี้ค่ะเด็กจะมาด่าเขาค่ะ
เนื้อหามันทำให้คุณเป็นอย่างนั้นได้เลย
คือเนื้อหาคือมันไม่เท่าไหร่ แต่ว่าน้ำเสียงของเขาที่มันดูเป็นผู้หญิงที่เศร้าที่แบบมีความหวัง พับดาวกระดาษให้คนคนนึงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เอาจริง ๆ มันตอนแรก คือเนื้อเพลงมันแบบมันหวานมันแบบค่อยๆทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแล้วเราก็แบบหวานๆใช่ก็ต้องมานั่งดัดเสียงให้เหมือนเขาอยากทำมา
คือชอบคนเนื้อเสียงเขา
อย่างนี้ค่ะ
เคยพับดาวกระดาษให้ใครบ้างไหม
โอ้ย เสียเวลาค่ะ ไม่พับดาวให้ใคร
พับแบงค์และยื่นไป
หยิบพับแบงค์ยื่นไปเลยใต้โต๊ะ
นั่นคือจุดกำเนิดของชีวิตคุณ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
คุณพ่อรับบทเป็นพิธีกรในภาคสนามด้วยเหรอคะ
ผมสนใจคุณมากเลยชีวิตผมสนใจ เดี๋ยวสิตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นเด็กมากป.5 ป.6 ประถมมาก
หัวโปกเลย
หัวโปกกะโหลกควายมากค่ะคุณพ่อ
ตอนนั้นยังเป็นผู้ชายอยู่
ตอนนั้นก็คือเป็นกระเทยแล้วแต่ต้องแอบเอาไว้ในหัวใจ
คือปอยเนี่ยง่ายมากเลย เพราะว่าใครคู่กับปอยก็น่าจะปวดหัวทุกคน ปอยไม่ใช่นักร้องอ่ะ
ธรรมดาไม่ค่อยได้ร้องเพลง
ไม่ค่อย แล้วเมื่อกี้นี้เห็นเพลงมีอีสงอีสาน
ครับ
เครียดมากถ้าอะไรถ้าแบบไปเจอแรปอีสานน่ะนึกออกไหม
จริงๆ เป็นคนจังหวัดอะไรหนูเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนกรุงเทพ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ ถ้าถามว่าวันนี้อยากร้องกับใครเอออยากร้องกับคนนี้
แปลกๆนะ
ไม่ใช่เพราะว่าเธอไม่ใช่นักร้องเหมือนฉัน ฉันก็ไม่ใช่นักร้อง เธอก็ไม่ใช่นักร้อง
อ๋อลบกับลบเป็นบวก
ฉันจะไปอยากร้องเพลงกับนักร้องเขาทำไม
เออจริงนะแม่อยู่กับหนู
มันยิ่งทำให้เราแบบดูแบบเออไหนๆก็เธอก็ไม่ใช่นักร้อง
แต่ว่าถ้าสมมติหนูจับไมค์ปุ๊บแล้วหนูเป็นดีว่าระดับประเทศที่ไม่เคยบอกใคร เสียงผ่านออกไปยิ่งกว่านิวจิ๋วทำยังไง
เราก็จะสร้างตำนานด้วยกันไง
ไหวไหมครับวันนี้
น่าจะไหวอยู่ครับ
ยืนไหวมั้งเนี่ย
เริ่มที่กินคู่กับใครก็ได้นะครับ
แล้วแต่นะไม่สนใจเลย
ไม่สนใจแต่
คู่กับตัวเองแล้วกัน
แต่กังวล กลัวถูกไม่ใช่แนวเพลงตัวเองอ่ะ
อ๋อ
ใช่
กลัวแนวไหนมั้งคะคุณพ่อ
แนวสตริงอะไรประมาณสกลอะไรประมาณนั้นใช่ ถ้าผมจับได้อย่างนั้นจะยังไงอ่ะ
รู้จักไหมพงษ์พัฒน์
รู้จักครับ
เราก็เอาสไตล์เราไปเลย
ก็ได้ครับได้ครับ ลองดูก็ต้องสู้ครับ
ซึ่งถ้าผมเจอลูกทุ่งอย่างพี่ประพัฒน์ผมก็ไม่รอดเหมือนกันนะ และอีสานนะบอกได้เลยอ่ะจะไปยังไง
ลมพัด
ตึ้ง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 เต้นน่ะพอได้ได้อยู่ เฮ้ย ไปมาไม่ถึง5 วิ
ไม่คู่ไม่รู้ใคร The Featuring Show.